เฮ้อฮ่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 อยังไม่ถึงวันคริสต์มาสวันนี้นะครับเป็นการอัปเดตครั้งใหม่นะครับ ซึ่งน่าจะมีอีเวนต์ของทางด้านซันต้านะครับวันคริสต์มาสนั่นเองนะครับ ซึ่งมีอีเวนต์แจกของอยู่ที่เมืองแรกนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะลองเข้ามาดูนะครับว่ามีของอะไรบ้างนะครับที่เขาแจกนะครับ ก็รับไปแล้วทั้งหมดสองชิ้นนะครับ วันนี้ก็น่าจะกดรับทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับ เจ้าของเขาบอกว่าให้กดรับให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ เรียบร้อยทำการปลดโอ้โห เต็มหน้าแชทเลย อันแรกนะครับเป็นโคมไฟ อันที่สองเป็นกล่องของขวัญ ไม่รู้ได้อะไรบ้างนะครับ อันที่สามเป็น emotion นะครับ อันที่สี่น่าจะเป็น bubble นะครับ แล้วก็มีเบ็ดใหม่ด้วยนะครับ รู้สึกว่าจะน่าจะมีอยู่ประมาณสองเบ็ดนะครับ เบ็ดใหม่ โอเคครับ แล้วก็น่าจะมีเรือใหม่ด้วยนะครับ ที่อยู่ในนี้รับมาหมดแล้วไงนะครับ ก็มาดูเรือใหม่นะครับว่าเท่หรือเปล่านะครับ บริการพิพัฒน์ช็อปบริการขายเงินในเกม แมพ Fisch นะครับ แล้วก็มีทางด้านของไก่ตันสามเบ็ดแล้วก็สี่เบ็ดนะครับ ก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อในเว็บพิพัฒน์ช็อปกันได้นะครับ เป็นเรือ holiday นะครับ ช่วงในวันหยุดนี้นะครับ ก็แจก อี พี คูณสองด้วยนะครับช่วงนี้นะครับ แต่ก็น่าจะใกล้จะหมดแล้วนะครับ เหลือเวลาอีกแค่ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ก็ใครที่รีบเวลช่วงนี้ก็รีบเวลให้เรียบร้อยนะครับเรือหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีเอ่อ snowman มีของขวัญเรือย้อมแมวปะ <laughs> เอาเรือเก่ามาใส่แต่แต่งให้มันดูสวยขึ้นนะครับ เรือฟางเรนเดียร์อืมเป็นฟางเรนเดียร์เหมือนซานต้าไงซานต้าขี่กวางเรนเดียร์นะครับ แต่จริงๆอยากให้มันเป็นลากเลื่อนนะลากเลื่อนในน้ำอะใช่ป่ะ แต่อย่างนี้ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ขอช่วงช่วงแบบเทศกาลนะครับ แจกกวางเรนเดียร์ให้ขี่หน่อย อยากขี่มานานแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีโคมไฟใหม่ด้วยนะครับ รู้สึกว่าเขาอัปเดตมาจะมี game pass สอง game pass ขึ้นมาใหม่ด้วยนะครับ นั่นคือ game pass ประเมินได้ทุกที่นะครับกับ game pass เรือนะครับ bubble ใหม่สามอันด้วยนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถซื้อได้เลยนะครับ อันนี้ bubble เดี๋ยวมาดูนะครับ bubble มีหรือเปล่า นี่ไงมีอยู่นะครับ ใช้ snow อยู่ลองใช้ snow หน่อยอ่ะมาดูเอฟเฟกต์กันนะครับ ว่ามีเสียงแบบแบบไหนนะครับเอฟเฟกต์ bubble นี่นี่เห็นป่ะกิ้งกิ้งมีเหมือนเสียงแบบเอ่อกระดิ่งกระดิ่งของวันคริสต์มาสอ่ะนะครับ มันจะมีเสียงแบบนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ Frozen นะครับ Frozen Cloud นะครับ เดี๋ยวลองใช้ดูนะครับว่าจะมีเสียงแบบไหนนะครับ นี่ครับ มีเสียงแบบนี้นะครับ เสียงแบบซึบ <laughs> ซึบซึบเสียงมันอาจจะอยู่ไกลเงี้ยเพราะเราตกสูงด้วยนะครับ แล้วก็เป็นหมวกเรนเดียร์ใช่ไหมไม่รู้ว่าตัวนี้มีหรือเปล่า เฮ้ยมีว่ะเนี่ย elf hat นะครับ เป็นหมวกเรนเดียร์นะครับ ไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าหมวกเอลนะครับเฮ้บอ๋อ เป็นเสียงกระดิ่งเหมือนกันครับ แปลว่าเอ่ออัน snow กับอันเอลนะครับ จะมีเสียงกระดิ่งนะครับ และนี่นะครับเราก็จะมีทางด้านของตะเกียงใหม่ด้วยนะครับ ที่เพิ่งได้มาจากการสุ่มใหม่นะครับ อันนี้เลยนะครับ ซึ่งได้จากการสุ่มตัวละครนี้เลยนะครับ ให้น้องๆทำการพูดคุยแล้วก็ทำการสุ่มไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ นี่เฮ้ยได้อันนี้ด้วยเหรอ เอาไปว่าเราก็ไม่ต้องหาจากไอ้นี่ก็ได้นี่รับรายวันนะ คืออันนี้มันได้จากรับรายวันด้วยนะครับ แต่เราสามารถสุ่มหาได้นะครับ นี่เป็นคนถือ เทียนแล้วก็มีใบใบมิ้นท์ไหมเฮ้ยอันนี้สวยนะอันนี้สวย ส่วนตะเกียงออโรรานะครับนี่ได้จากการรับวันแรกเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองเบ็ดใหม่กันหน่อยแล้วกันนะครับซึ่งได้เบ็ดใหม่มาทั้งหมดสองอันนะครับเอ่อซึ่งเบ็ดอันแรกนะครับเป็น Antler Rod นะครับเอ่อตกปลาทุกตัวนะครับมีสิทธิ์ enchant ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น buff ใหม่นะครับเป็น buff โจลี่โจลี่รู้สึกว่าจะเป็นเกี่ยวอะไรกับวันคริสต์มาสไม่รู้อ่ะพี่จำไม่ได้นะครับแต่น่าจะเป็น buff ใหม่นะครับซึ่งมีการล่อความเร็วนะครับยี่สิบห้ามีโชคอยู่สี่สิบห้าแล้วก็ควบคุม ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับแต่ความยืดหยุ่นนี่ลบถึงสี่เลยนะนะครับปลาได้สูงสุดสองร้อยกิโลกรัมนะครับน่าจะเป็นการตกปลาเล็กนะครับแถมได้เป็น buff ใหม่ด้วยไม่รู้ว่า buff นี้จะราคาเท่าไหร่นะครับส่วนอีกเบ็ดนะครับก็จะเป็นเบ็ด North Star Rod นะครับซึ่งเอฟเฟกของมันน่าจะไม่มีเอฟเฟกเพิ่มเติมนะครับส่วน status นะครับก็จะเป็นล่อเร็ว ห้าเปอร์เซ็นต์โชคประมาณสามสิบนะครับแล้วก็ควบคุม ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับความยืดหยุ่น สิบสอง นะครับตกได้ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า เอาเบ็ดซานต้าก่อนแล้วกันเผื่อได้ buff ดีๆใช่ไหมมีโอกาสตั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่า buff เจอรี่มันจะเป็นแบบไหนใช่ปะอยากรู้เหมือนกันติดแล้วนะครับ หลอดเล็กนะครับหลอดไม่ได้ใหญ่นะหลอดเล็กนะครับ น่าจะเหมาะกับสำหรับมือใหม่นะครับอันนี้ อ่ะขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวลองตกจนฝ่าจะได้ buff มันเลยแล้วกันนะครับอยากรู้เหมือนกันว่ามันหน้าตาแบบไหนนะครับหน้าตา buff เฮ้ยมาแล้วเปล่า นี่แน่นอนเลย buff เจอรี่นะครับ เจอรี่ Tom and Jerry หรือเปล่า <laughs> buff เจอรี่นะครับเดี๋ยวดูกันนะครับว่า buff หน้าตาเป็นไง เฮ้บ นี่แน่ขึ้นมาแล้วนะครับ buff เจอรี่นะครับไหนลองหยิบปลามาดูดิเจ้าเจอรี่นะครับโจนี่ไงเป็น buff สีเขียวนะครับปลาจะส่งประกายเป็นสีแดงนะครับรู้สึกว่าตรงท้ายหางจะมีสีเหลืองๆด้วยนะครับประมาณนี้นะครับเอ้ยเหมาะกับวันซันต้าเลยเหมือนกล่องของขวัญเลยอะนะครับทำให้รู้สึกเหมือนปลาเป็นกล่องของขวัญแล้วมีโบอยู่ตรงท้ายก้นเลยหรือขี้ปลาโอเคครับประมาณนี้ครับสำหรับเบ็ดเจอรี่นะครับเดี๋ยวลองอีกเบ็ดหนึ่งแล้วกันนะครับ North Star นะครับ North Star Rod นะครับโอ้ยสีสวยนะเนี่ยเบ็ด North Star Rod อะเหมือนเบ็ดออโรรานะครับให้รู้สึกเหมือนเบ็ดออโรราแต่มีรูป star อยู่ข้างบนนะครับเหมือนต้นคริสต์มาสเลยขอเรียกว่าเบ็ดดาวเหนือได้ไหมเพราะมีดาวเหนืออยู่บนปลายเบ็ดนะครับติดแล้วนะครับ เฮ้ยไม่น่าเชื่อครับเบ็ดนี้ buff ตกกล่องครับใช่ปะเราได้กล่องอะ <laughs> ไม่น่าใช่เออคือเบ็ดนี้มันไม่มี buff อะก็สองตัวก็พอนะครับโอเคครับผมประมาณนี้ game pass เรือสำหรับ game pass เรือนะครับวิธีการใช้ก็คือเอ่อในส่วนของทางด้านช่องเก็บของนะครับนี่ให้เราทำการกดคลิกในจุดที่มีน้ำได้เลยนะครับแต่เราไม่สามารถเสร็จใต้น้ำได้นะครับลองแล้วนะครับแล้วก็สำหรับการที่รีปลาได้ทุกที่นะครับก็วิธีง่ายๆนะครับให้เราเข้าไปที่ช่องเก็บของนะครับทำการเลือกของที่เราจะรีนะครับหนึ่งชิ้นไม้ wood แล้วกันนะครับไม้อันนี้นะครับสมมติพี่จะรีไม้อันนี้ใช่ไหมพี่ก็ทำการกดที่หัวข้อข้างบนนะครับแล้วก็ทำการ confirm ปุ๊บ โอเคก็รีประมาณนี้นะครับแล้วก็มีการแก้ไขเบ็ดเวลเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับน่าจะโดนแก้ไขแล้วเรียบร้อยนะครับจากตอนแรกที่การล่อนะครับ ห้ ห้าสิบห้า นะครับลดลงเหลือ สิบห้า แล้วนะครับ ตอนนี้ล่อเร็วลงลดไปเยอะมากเลย อันนี้ใครที่ใช้ก่อนหน้านี้ได้ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับช่วงนั้น ตอนนี้เราแก้แก้โดยวิธีการเราใช้เหยื่อล่อเร็วก็ได้นะครับ หรือจะใช้ไปทางด้านของแฮตตี้ก็ได้นะครับ วันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอให้สนุกกับกิจกรรมวันคริสต์มาสนะครับ See you again next time ครับไว้เจอเวลาถัดไปครับ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับทุกคนไปนอนแล้ว <laughs> Jingle bell ครับน้องๆ